นายอุเทนหาแก้วรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีแถลงข่าวถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันถือว่าผ่านจุดสูงสุดมาแล้วค่ะ และมีแนวโน้มว่าผู้ติดเชื้อลดลง แต่ผู้ป่วยอาการหนักและผู้เสียชีวิตยังมีจำนวนมาก โดยวันนี้ค่ะตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงต่ำกว่าร้อยในรอบ สี่ เดือนที่ผ่านมา ซึ่งพบผู้ติดเชื้อเพียง เจ็ดสิบห้า ราย ส่วนการติดเชื้อภายในจังหวัดค่ะมีจำนวน เจ็ดสิบสี่ ราย มากที่สุดที่อำเภอเมือง ยี่สิบสี่ ราย รองลงมาค่ะคืออำเภอศรีธาตุ สิบเอ็ด ราย ส่วนใหญ่มาจากผู้สัมผัสเสี่ยงสูงถึง แปดสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบห้า ราย ส่วนการติดเชื้อนอกพื้นที่นะคะมี หนึ่ง ราย ผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ที่ หกร้อยสิบห้า รายค่ะ ผู้ป่วยที่รักษาหายได้กลับบ้านวันนี้มีจำนวน หนึ่งร้อย ราย ยอดผู้รักษาหายสะสมอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสามสิบเจ็ด ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ราย วันนี้ค่ะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก สี่ ราย ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสี่ ราย ซึ่งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นมาค่ะ จังหวัดอุดรธานี มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้ว สองหมื่นหกพันแปดร้อยแปด ราย มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ราย โดยจังหวัดอุดรธานีค่ะ มีผู้ป่วยรายใหม่ที่รักษาตัวอยู่ที่บ้าน หรือที่เรียกว่า Home Isolation หรือการแยกกักตัวที่บ้านวันนี้จำนวน สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ราย หายป่วย เจ็ดร้อยเก้าสิบหก รายค่ะ รวมสะสม หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบสี่ ราย ทั้งหมดเป็นผู้ติดเชื้ออาการไม่รุนแรงส่วนมาตรการเตรียมความพร้อมค่ะ ก่อนเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานศึกษาต้องประเมินตนเองค่ะ เตรียมพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ผ่าน ที เอส ซี Plus นักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปี ต้องได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มกระตุ้นเข็ม สาม ผ่านระบบสถานศึกษาและเร่งฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี ตามความสมัครใจของผู้ปกครองและเด็ก นักเรียนครูบุคลากรปฏิบัติตามมาตรการ หกหกเจ็ด อย่างเคร่งครัด อาทิ เว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้างมือตรวจหาเชื้อด้วย เอ ที เค เมื่อมีอาการหรือเสี่ยงหลีกเลี่ยงการรวมกลุ่มกัน กรณีนักเรียนติดเชื้อโควิด สิบเก้า และเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ให้ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดค่ะ